เต่าทะเลนะครับ มาพร้อมกับเพื่อนของเขาก็คือม้าน้ำปลาโลมา ลูกเต่าน้อย แล้วก็ตัว ปะการังใช่ไหมหรือต้นไม้ทะเลนะครับ อันนี้เป็นตัว Ocean World Sea Turtle นะครับนี่นะครับ ในนี้จะมีเกียร์คำว่าเกียร์นี่ก็คือหมายถึงเฟืองนะครับ ข้างในนี้เขาจะมีทั้งหมดอยู่เฟืองอยู่ทั้งหมด หก ชิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยเวลามันเล่นเนี่ยมันจะวิ่งไปแล้วก็นี่มีแสงมีเสียง สามารถเลี้ยวหลบสิ่งกีดขวางได้ แล้วก็ข้างในมีเกียร์ที่มันหมุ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 นนะครับ อันนี้ได้มาจากร้านของเล่นทุกชิ้น หนึ่งร้อย บาท นี่รายละเอียดมีมาตรฐานด้วยนะดูนะเห็นไหม นี่นะครับ มี light mode ด้วย นะแล้วก็แนะนำนะครับ สาม ปีขึ้นไป แต่ว่าวันนี้จะมาแกะให้ดูกันตัวนี้ราคา หนึ่งร้อย บาทนี่แล้วดูนะ ถ้าเป็นอย่างนี้เท่มากเลยนะ เดี๋ยวตอนเรารีวิวลองเล่นให้ดูเราจะปิดไฟให้ด้วยจะได้ดูว่ามันสวยขนาดไหนนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูกัน หนึ่งร้อย บาท หนึ่งร้อย บาทจะคุ้มไหม นี่นะครับ เปิดกล่องออกมา เราก็จะเจอเจ้าเต่าแบบนี้นะครับ ไม่มีพลาสติกหรืออะไรคลุมนะ กล่องเขาจะฟิตพอดีเลย จึงจึงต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 ึง นี่นะครับ ดูเจ้าเต่าของเรา มีเฟืองทั้งหมด หก ชิ้นก็คือนี่ชิ้นที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วชิ้นที่ หก อยู่ตรงไหน นี่ไงเพื่อนดูตรงกลางเห็นไหมตรงกลางมีอีกหนึ่งชิ้นอยู่ตรงลูกบอลเนี่ย ชิ้นที่ หก นะครับ นี่เป็นรูปหัวใจแล้วก็มีตายี่ห้อเขาอยู่เนี่ยยี่ห้อ เอ็น อาร์ นันรงทอยนะครับ แล้วก็มีปลาโลมาสีส้ม ม้าน้ำหรือว่า seahorse สีเขียว ปะการังหรือต้นไม้ทะเลสีแดง แล้วก็เจ้าลูกเต่าน้อยสีฟ้าน่ารักเลย ส่วนตัวแม่เต่านะครับ เต่าทะเลเป็นตัวสีเขียวตาใสเลยนะครับ คุณภาพพลาสติกใช้ได้ดูนี่ใช้ได้นะ ก็ไม่มีแหลมคมนะครับนี่รูดๆอย่างนี้ ทุกตัวเนี่ยคือแบบโค้งมนสวยงาม และพลาสติกข้างบนที่กระดองเป็นแบบใสๆก็ใสจริงๆเนาะนี่มีไขน็อตนะครับ อย่างนี้เห็นไหมมีรูน็อตตรงนี้แต่ว่าน็อตเขาไขจากด้านล่างนี่นะครับน็อตก็รูลึกใช้ได้เลยมีความปลอดภัยสูงแล้วก็ข้างล่างนี่เป็นล้อหมุนๆแบบที่ถ้าชนแล้วมันจะหมุนๆๆนะครับ ตัวถ่านใส่เข้าไปตรงนี้ นี่เราใส่ถ่านไว้รอแล้ว เพราะว่าเขาให้ถ่านมาด้วยนะครับสามก้อนนี่ เอ เอ ขนาดสาม เอ เอ สามก้อนนะครับ แล้วตัวล้อหลังก็จะเป็นล้อฟรีแบบนี้ ปิดเข้าไปนะเรามาลองเปิดสวิตช์กันดูนะครับ ของเล่นทุกชิ้นร้อย มีแสงมีเสียงตามกล่องทำโฆษณาไปไหมดู นี่อ้าวนี่นี่เห็นไหมครับ เฟืองมันจะหมุนตรงนี้ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นเฟืองหมุนไหมแล้วเสียงจะออกมาตรงลำโพงตรงนี้ นี่นะครับ นี่เห็นไหมดูแสงสวยเลยแล้วดูนี่นะนี่มันก็จะวิ่งวิ่งวิ่งปึ๊บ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  อืมนี่เห็นไหมตรงที่มืดๆก็จะเห็นเห็นมีแสงเห็นไหม นี่พอชนปุ๊บเขาจะหนีปึ๊บนี่ ปึ๊บนี่หนีหนีหนีตึง นี่นะครับจะติดหน่อยเราเล่นให้ดูบนโต๊ะแคบๆนะครับ ก็เลยอาจจะเดินวิ่งไม่ค่อยสะดวก นะลงปิดไฟปิดไฟนิดนึงปิดไฟนิดนึงปึ๊บ นี่ยังแจม อืมนี่ นี่นะครับ นี่แล้วดูนะเวลาหมุนเห็นไหม สัตว์ข้างในมันจะหมุนนะทุกตัวหมุนหมดเลย อ่านี่อย่างเท่เลยสวยไหมสวยไหม นี่นี่นี่ดูนะมาวิ่งเข้าไปในมุมนะเห็นไหมตรงมุมมุมนี่เห็นมีดาวไหมโอ้สวยมากสวยมากนะครับ อ่ะโอเคอ่ะเปิดไฟก่อนนะนี่รายละเอียดอย่างสวยเลยนะครับ รายละเอียดดีมากอืม นี่ข้างล่างก็จะหมุนแบบนี้เนาะมันก็จะไปชนแล้วมันก็จะหมุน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 นะครับนี่นะครับเจ้าเต่าจากร้านของเล่นทุกชิ้นหนึ่งร้อยเพื่อนๆเห็นแล้วเป็นไงครับ ตัวลูกแก้วนี่ส่งแสงออกมาเป็นหลายสีเป็นสีรุ้งเลยนะอยู่ในที่มืดเมื่อกี้ก็เห็นแล้วนะว่ามีหลายสีแล้วก็สวยงามตัวเฟืองทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตรงกลางอีกเป็นหกก็หมุนดี smooth ดีนะครับส่วนตัวเต่าเนี่ยพอชนปุ๊บมันก็จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนาะตามล้อที่อยู่ด้านล่างนะครับตัวนี้ หนึ่งร้อยบาทเราจะบอกได้เลยว่าถ้าให้เราตัดสินนะเราให้สิบคะแนนเต็มนะครับตัวนี้สุดยอดมาก ใครที่อยากได้นะเจอตัวแบบนี้เจอกล่องแบบนี้นะของเล่นทุกชิ้นร้อยนะครับเรารีวิวให้ดูแล้ว Ohmykid ของเราไม่โกหกเราซื้อเองเล่นเองรีวิวเองตัวนี้คุ้มค่าสุดๆอยากได้ก็เห็นแล้วก็ซื้อได้เลยนะครับเรารีวิวให้ดูแล้ว